น่ารักมากสุดยอด
สวัสดีครับคัลแลนครับ
สวัสดีครับจองครับอ่ะปกติผมชอบไปเที่ยวเร็วอยากไปเที่ยวบ่อยๆแต่เมื่อก่อนที่เกาหลีผมไม่มีเวลาเร็วไม่มีโอกาสไปบ่อยๆครับเจ้าคัลแลนเร็วคัลแลนพามาไปเที่ยวบ่อยๆเร็วผมเวลามาเมืองไทยตัดสินใจว่าเอ่อต้องทำผมชอบเร็วผมอยาก
ปกติผมเลือกไปที่ไหนแต่ถ้าพูดจริงๆปกติไม่คิดเยอะครับ plan นิดหน่อยแล้วเลือกจังหวัดก่อนแล้วไปก่อนครับแล้วอาจจะโชคดีว่าเจอคนอินดีมากๆแล้วคน local แนะนำไปที่ไหนดีแล้วแค่คนจังหวัดนี้รู้แบบนี้ครับ
หักข้อหักข้อ ชอบมาก น่ารักมากสุดยอด
ทำไมตามคัลแลน
อ๋อ
ทำไม
เพราะว่าคัลแลนรำไทยตลกมาก
ครับพี่จองสวยมากเวลารำไทย
บ้าน
ขอโทษนะพี่จอง
วีคือ
เสียงไหล
เชียง
ไหล
เชียงรายใช่ไหมเชียงรายถูกไหมฮะยังไม่ถูกครับเป็นสิทธิ์ของพี่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ถูกต้อง
คัลแลนขอบคุณนะ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ